ช่วงนี้ใครที่ตามเหรียญมีมอยู่คงจะสังเกตเห็นนะครับว่า สองเหรียญน้องหมาที่ดังที่สุดในอินเทอร์เน็ต อย่าง Dogecoin กับ Shiba Inu เนี่ยดูจะซึมซึมไปหน่อย ราคามันโดนกดดันอย่างหนักเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เราจะมองผ่านมุมของการวิเคราะห์ทางเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ คำถามสำคัญเลยที่หลายคนน่าจะคิดในใจก็คือ เอ๊ะ ทำไมเหรียญน้องหมาขวัญใจมหาชนถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะครับ มันมีข่าวร้ายอะไรออกมาเหรอ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ และนี่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ มีคนเคยบอกไว้ว่า นี่คือตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยทางเทคนิค ไม่ใช่ตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยพาดหัวข่าว ประโยคนี้มันบอกเราชัดเลยนะ ว่าคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวใหญ่ ๆ หรือดราม่าอะไรเลย แต่อยู่ในกราฟ อยู่ในกลไกของตลาดล้วนๆ เอาล่ะครับ เรามาลุยเรื่องนี้กันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาเริ่มกันที่ภาพปัจจุบันกันก่อน มาอัปเดตตัวเลขล่าสุดกันหน่อย ว่าเหรียญมีมที่ว่าโดนกดดันเนี่ย สถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไงบ้าง จากข้อมูลล่าสุดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าราคาของ Dogecoin เนี่ยขยับลงมาอยู่แถวๆ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ดอลลาร์ ในขณะที่ Shiba Inu ก็ปรับตัวลงมาเหลือแค่ โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดหนึ่งหกห้า ดอลลาร์ ตัวเลขพวกนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมาหาคำตอบกันต่อ ประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเคลื่อนไหวของเหรียญพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอย ๆ นะคะ แต่มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนจากตลาดคริปโตในภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือในทางเทคนิคเนี่ยนะครับ เหรียญมีมเขามองกันว่าเป็นสินทรัพย์ตัวแทนที่มีความผันผวนสูง หรือที่เรียกเท่ๆว่า High Beta Proxies ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันเหมือนกับว่า พอพี่ใหญ่อย่าง bitcoin แค่เป็นหวัดนิดหน่อย เหรียญที่เน้นเก็งกำไรและมีความเสี่ยงสูงกว่าอย่าง Doge กับ SHIB เนี่ย อาจจะป่วยหนักเป็นไข้หวัดใหญ่ไปเลย คืออาการมันจะหนักกว่าตลาดโดยรวมเยอะนะครับ แล้วไอ้ปัจจัยภายนอกที่ว่ามันมีอะไรบ้างล่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ความพยายามจะฟื้นตัวของ Bitcoin ที่ดูเหมือนจะแผ่วลงไป สอง คือราคาของ Ether ที่ก็ยังดูอืดๆ หนักๆ ไม่ไปไหน สาม คือช่วงนี้เป็นวันหยุดยาว สภาพคล่องในตลาดมันก็จะบางๆ หน่อย พอมีคนซื้อขายทีราคาก็เหวี่ยงแรงกว่าปกติ และสุดท้ายเลยก็คือนักเทรดหลายคนเขาเริ่มทยอยปิด position เคลียร์พอร์ตก่อนสิ้นปีกันแล้ว ปัจจัยทั้งหมดนี้มารวมกัน มันเลยสร้างบรรยากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจให้กับสินทรัพย์สายซิ่งอย่างเหรียญมีมเท่าไหร่ครับ เอาละครับ เรามาเจาะดูทีละตัวกันเลยดีกว่า เริ่มจาก Dogecoin กันก่อน ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อรักษาระดับราคาสำคัญของตัวเองเอาไว้ สถานการณ์ของ Doge ตอนนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนว่ากำลังติดแหงกอยู่ระหว่างเพดานที่เป็นแนวต้านกับพื้นที่เป็นแนวรับสำคัญเลยครับ คือจะขึ้นก็โดนทุบ จะลงก็มีคนรอรับ เลยทำให้ราคามันยังขยับไปไหนไกลไม่ได้ และนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดของ Dogecoin ในตอนนี้เลย ศู ศูนย์จุดหนึ่งสองสอง ดอลลาร์ ตัวเลขนี้คือระดับพื้น หรือแนวรับที่สำคัญสุดๆ เลยครับ ที่ Dogecoin ต้องยืนเหนือให้ได้สถานเดียวเลยนะ เพราะถ้าหลุดตรงนี้ไปเมื่อไหร่ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะได้เห็นการปรับตัวลงแรงกว่าเดิมอีกครับ ทีนี้พอเราย้ายมาดูที่ชิบะอินุกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าภาพรวมมันดูเปราะบางกว่า Dogecoin อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเราเทียบกันจะๆเลยนะ จะเห็นว่าฝั่ง Doge เนี่ย อย่างน้อยก็ยังพยายามประคองตัวซื้อขายอยู่ในกรอบล่างๆของตัวเองได้อยู่ แต่พอมาดูชิปนี่สิครับ คือหลุดแนวรับสำคัญไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็เหมือนกำลังควานหาพื้นใหม่ของตัวเองอยู่ ซึ่งมันเป็นสัญญาณของความอ่อนแอที่ชัดเจนกว่ามาก และตัวเลขนี้แหละครับ คือระดับแนวรับหรือพื้นที่ชิปได้ทำหลุดลงมาแล้ว นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ การที่ราคามันหลุดระดับนี้ลงมานี่แหละ ที่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้นักวิเคราะห์เขามองกันว่า โครงสร้างราคาของชิปในตอนนี้ อืม มันอ่อนแอกว่าโดชนะ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะจับตาดูอะไรต่อจากนี้ล่ะ มาดูกันครับว่าสัญญาณสำคัญที่เราต้องเฝ้าระวังคืออะไร คือสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยมันตีความได้สองทางเลยนะครับ หนึ่ง. การที่ราคามันนิ่ง ๆ แบบนี้ มันอาจจะเป็นการสร้างฐานเพื่อรอการฟื้นตัวครั้งใหญ่ในอนาคตก็ได้ หรือ สอง. มันอาจจะเป็นแค่การพักตัวชั่วคราวก่อนที่จะปรับตัวลงต่ออีกระลอก ซึ่งตอนนี้นักเทรดทั่วโลกก็กำลังจับตาดูกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยเราสรุปออกมาเป็น สอง สัญญาณสำคัญที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลย ข้อแรก Doge ต้องยืนเหนือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสอง ดอลลาร์ให้ได้ นี่จะเป็นสัญญาณของความมีเสถียรภาพ และข้อ สอง ชิปต้องสู้กลับขึ้นไปยืนเหนือ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ให้ได้ นี่จะเป็นสัญญาณของการฟื้นตัว สอง จุดนี้แหละครับที่จะบอกทิศทางต่อไปของตลาดได้ดีที่สุด และสุดท้ายนี้ครับ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะ ว่าในตลาดที่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยปัจจัยทางเทคนิค ด้วยแนวรับแนวต้านเป็นหลักแบบนี้ ไอ้พื้นฐานจริง ๆ ของคำว่าเหรียญมีมเนี่ย มันยังมีความสำคัญอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดกันดูนะครับ